ไก่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะ ขณะนี้ก็ทำการเตรียมนะคะ เตรียมบายศรีนะคะ ที่จะทำการผูกแขนให้ลุงกับป้านะคะ นี่นะคะ ก็เป็นการเอิ้นขวัญนะคะ ในตอนนี้แม่ครูนะคะ บ้านกกตูมนะคะ ก็มาร่วมด้วยนะคะ
น้าต่าย น้าต่ายน่าเติมเอาอันนั้นให้ตาเลยอ่ะ เป็นถุงน่ะ
เอาให้ ยัง ยัง ยัง
นั่น จะไป
ยัง เพราะว่ายังไม่ได้เจอกัน
ได้ไง เอาให้หน่อยเด้อ เพราะมันเป็นยาพยาธิของหมา
ขณะนี้ตาชาญก็ได้มาแล้วนะคะ มีย่าหนิงนะคะ ก็มีคนมาร่วมมากมายนะคะ
โอ้ย มีจะหล่นเฮ้ย โคตรใหญ่
เราก็จะได้ชวาชวาเลย
ถ้าได้โคตรใหญ่
คนแรกเลยบอก
เออ โคตรกระทิงแดง
ต้องใช้กระทิงแดง
เนาะ กระทิงแดง อันนี้มันเกิน
มันใหญ่โพด
ใหญ่เกินไปเหรอคะ
ได้อันนั้นน่ะ
โอเค แล้วก็เอาข้าวสาร
แม่ต่ายก็กำลังเตรียมนะคะ แม่ครูก็เตรียมกันนะคะ
เอาส่งคืนให้มันกันไก่มันนี่
เสร็จแล้วบอก
ได้ อีกอันหนึ่งเดี๋ยว
ขยะอยู่นี่จ้ะ
กลับบ้าน
แล้วจดหมายมาได้เมื่อวาน
แม่เบนน่ะนะ
แต่บ้านเลขที่
มันไม่ได้ว่าพวกกันฟังแล้วกันจับได้กระเถา
อันนี้
มันก็มีชื่ออยู่ตา
ของผมครับ
ชื่อว่าอย่างบอก
ต้องใช้
สวัสดีค่ะ
ต้องใช้นี่ ต้องที่นี่ ต้องใช้นี่ครับ ค่าเน็ต ค่าเน็ต
อ๋อ มี ธรรมดามันจะต้องมีไข่ มีกล้วย มีข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด ตลาดมีนะมีบอก
อย่าลืมว่าอย่าไปกิน
ข้าวต้มมัดเลยนะ ข้าวต้มโคม
ไม่เป็นไรหรอก
นะคะก็มีแม่ผู้ใหญ่มาร่วมงานด้วยนะคะ
ข้าวต้มผักก็ใช้ได้
ไหนกล้วยอยู่ไหน
นี่กล้วย กล้วยอยู่ข้างในนะ
โอ้ กล้วยแล้ว สบาย
นี่นะคะ มีกล้วยอยู่ในขันนะคะ แล้วก็ไข่นะคะเนาะ
ฮอดมื้อที่มันแล้ว
ป้าแต๋นก็ออกมาแล้วนะคะ
คืออัน
มันแล้วมันก็ดีจบไป ผู้เลยจัง เออ มันจังเฮ็ดใหญ่ อันนี้นะ
น้ำโค น้ำส้มจะโค
เฮาผู้เอา
ชิเลอร์
เฮาซื่อๆ อันเฮาไม่ได้เฮ็ดจัดเป็นบายศรีใหญ่โต
อันนี้ผู้แขน
ญาติพี่น้องมา ญาติพี่น้องมาผู้ อ้าว
เริ่มมาต่อยมากิน
นี่แม่มาต่อยอยู่โน่นค่ะ
ต่อย ต่อย เอาน้ำส้มมาแน่ เอาจะโคตรใหญ่
น้ำส้ม น้ำเขียว
น้อยก็ได้
เอาน้ำส้ม
เอาน้ำเขียวก่อนเลย
น้ำเขียว น้ำแดง
น้ำเขียว น้ำส้ม น้ำส้ม
ย่าไม่มา ย่า ย่า
เดี๋ยวแม่ น้ำเขียว น้ำส้ม
เขียวกับน้ำส้ม
เออ น้ำแดง
สอง อย่างละขวด
น้ำเขียวกับน้ำส้ม
อย่างละขวด
ธรรมดาแล้วไม่ต้องพูดมันเป็นแล้ว ธรรมดา แล้วผู้ใหญ่ผู้แข่งก็โอเคแล้วล่ะ
ครอบครัวมาแล้วบ่
แต่เพื่อนไปส่งเล็กน้อยอยู่ มา
มาแล้ว
นี่คือ
มาแล้วก็มาซ่ามาเลยแล้วก็
ไม่เจอจ้ะ
แล้ว
ต้องผูกอันพ่อโอมก่อนแล้วก็ผูกเจ๋นนะ
ไม่เจอจ้ะ พี่แอนลุงอยู่ข้างนอกหรือเปล่า
เออ
หัวหน้าครอบครัวพูดแล้ว เอาผู้ที่หลังกับผู้หัวหน้าครอบครัวก่อนแล้วก็ไล่กันมาล่ะ
เออ เอาเข้าไปข้างหน้าครอบครัวแล้ว
เนาะ เป็น
ฮะ
เป็นก็ตาม
ได้ว่าแม่เต็น
เป็นก็ตาม เพราะว่าอัน
มีแล้วเลย
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวสิเฮ็ดยูทูบเบอร์ให้ยาย
เอาเข้าเดี๋ยวบอกเฮ้ย
มีเข้าก็ไม่เอา
อันนั้นแน่
นี่ก็เอาใส่เลย เอาใส่ ไข่เอาออกเดี๋ยวบอกเฮ้ย
ยังอยู่ใน
เอามาบ้าน
เนี่ยนะคะ ก็นั่งรอนะคะ
ไข่กับข้าวเนาะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ